สดชื่นกว่าเดิม เพลงใหม่เจนนี่ฉุดไม่อยู่ ทะลุ สอง ล้านชิวๆ ขอบคุณบทเรียนชีวิต หลังจากปล่อยเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ครับ บทเรียนชีวิตของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็เริ่มได้ว่าปังมากสุดๆมาก เพราะไม่ทันข้ามคืนครับยอดวิวแรงมาก ทะลุ หนึ่ง ล้านวิวไปแบบชิวๆ ท่ามกลางกระแสดราม่าครับที่โดนถาโถมแบบกระหน่ำไม่หยุดยั้ง โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ โพสต์ Facebook ขอบคุณว่า ขอบคุณ หนึ่ง ล้านวิวแรกนะคะ ขอบคุณน้องปาล์ม ดี เอ็ม น้องชายสุดหล่อผู้ร่วม feat ขอบคุณดนตรีเพราะๆจากพี่ออฟปิยวัฒน์หมื่นสนิท ขอบคุณทีมถ่ายทำ Panda Office ขอบคุณสถานที่สวยๆ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรี และขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เข้ามาฟังกันบ่อยๆนะคะ แฮชแท็ก บทเรียนชีวิต ล่าสุดนั้นผ่านมาอีก สิบแปด ชั่วโมงครับ เพลงใหม่เพลงนี้ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ทะลุ สอง ล้านวิวไปอีกแล้ว ก่อนเจนนี่นะครับจะโพสต์ Facebook ว่าขอบคุณ สอง ล้านวิว แฮชแท็ก บทเรียนชีวิต ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรียกว่าเพลงใหม่ของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ แรงจนฉุดไม่อยู่ ทะลุ สอง ล้านวิวแบบชิวๆแล้วครับตอนนี้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ